ณหน้าทองของที่นี่คืออะไรครับพระคุณเจ้า
คำว่าหน้าทองเนี่ย คือก็ต้องขึ้นอยู่ที่หน้าผากอยู่แล้วคือสำคัญที่สุดการทำพิธีลงนะหน้าทองเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการให้วัตถุมงคลชิ้นหนึ่งแต่วัตถุมงคลชิ้นนี้มันเป็นทอง ซึ่งเขียนลงไปใน หน้าผากแปะทองปุ๊บก็เขียนยันลงไปไอ้ยันที่เขียนไปนะก็คือยันที่จะลงไปอยู่ที่หน้าผากเรา
ก็เพื่อความเป็นมงคลแก่ตัวเรานี่แหละ แต่เราก็ต้องทำดีด้วย เป็นเหมือนกำลังใจอะเสริมกำลังใจให้ตัวเองอะไรเงี้ย รู้สึกมีความสุขอะลึกๆอะแบบเราเราศรัทธาอะไรเงี้ย
อันนี้หนูลงด้วยความตั้งใจอะค่ะ อยากที่จะทำคือคิดว่าดีทุกอย่างค่ะ หน้าที่การงานดี ครอบครัวมีความสุขค่ะ
คือคำว่าณหน้าทองเนี่ยมันก็เปรียบเป็นตำรับวิชาของบรมครูบาอาจารย์นั้นสืบทอดกันมาแต่จุดประสงค์หลักให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีกำลังใจในการที่จะกลับไปปฏิบัติประกอบกิจการใดๆให้มีหลักธรรมโดยการใช้แรงของคำว่าอธิษฐานนั่นเอง
วันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ฮะ
นะฮะที่วันนี้แบบว่าได้ให้ความรู้กับเราอย่างที่
ก็ ยินดีเลยแล้วก็สำคัญที่สุดก็ขอฝากไว้ ว่าขอให้ทุกคนมีความขยันซื่อสัตย์ อดทนและก็รู้บุญคุณคนในการที่จะดำเนินชีวิตนี่คือหลักธรรมที่สำคัญที่สุดวิชาอาคมที่ลงไปต่างๆนานาไม่สามารถที่จะคุ้มครองคนที่ไปทำไม่ดีเพราะนั้นเราทำดีทุกประการมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเวลา